เดินไกลมาก นี่ เดินไกลมันป่ามันแห้งเนาะ ป่านี้จริงๆเห็ดจะเยอะมากมากเลยทุกคนนะ เพื่อนที่เคยมาเดินด้วยกันก็พามายืนยันว่าเยอะจริงๆแต่ งวดนี้มาปีนี้แบบมันแล้งอะ่ะ แต่เดี๋ยวเขาก็คงขึ้นนะคะเขาขึ้นทุกปีแหละออกตอนที่ฝนตกอะ่ะ
เขาน่าจะ
เดี๋ยวจะได้เห็นว่า ใครมาเยี่ยมเรานะคะทุกคน นี่ปุ๊บนี้มาเดินกันหลายคนค่ะ เดินกัน4 คนนะคะวันนี้ มากับผู้เชี่ยวชาญ ป่าเห็ดนะจ๊ะ แต่ <laughs> จะมีเห็ดหรือไม่เราก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีจ้าทุกคนจ้า นี่ พอได้อยู่นี่ พอได้อยู่จ้าเอา ตะกร้าคือความจังสี่แม่ฮะ ตะกร้าความทุกคนจ้า โอ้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  ตะกร้าทำไมตะกร้าความแบบนี้ นี่ โอ้ไปค่ะไปต่อจ้าทุกคนค่ะ โอ้ โอ้นี่นี่นี่ นี่อีก ฮะ เห็ดดอกขาลายใช่ไหม เห็ดพึ่งขาลาย อ๋อ <laughs> ฝีมือเจ๊เอง <laughs> อึบอึบอึบนี่ อึบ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 นี่โอ๊ย
จะกอดทำไมจะออก
ป่าไม่ให้ออกทุกคนป่ากอดเอาไว้ค่ะ เห็ดพึ่งขาลายทุกคนอึบนี่ นี่ทุกคนนี่เชื้อเขาอยู่นี่ เอาเชื้อเขาไว้ที่ป่าทุกคนนี่ นี่เป็นแบบนี้เชื้อ นี่ค่ะ เหมือนเขาว่าเอาขาไปแต่เชื้อน่ะอยู่นี่ค่ะทุกคนนี่ ขาแข็งมากเลย อันนี้เอาไปค่ะ นี่โอ๊ย อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คืออะไรคะ นี่มันคือเห็ดยังหนอ เห็ดอะไรครับโอ้โหแมงกิน โอ้ my god แมงกินจ้ะ เห็ดอันนี้เห็ดแบบโอ้โหดอกนี้สวยมาก สีส้ม กินไม่ได้ค่ะทุกคน กินแล้วแม่งแองแมงเลยจ้ะ อันนี้เดี๋ยว เอานะทางนั้นก็เห็นเหรอทุกคน ทางนั้นก็เห็นนั่น นั่นดอกใหญ่มากเลย <laughs> สงสัยต้องกินอาหารเพิ่ม <laughs> อุ้ยเหมือนได้ มาทุกคนดู โอ้ยเนาะ แมงกิน เอาเชื้อไว้นี่ค่ะทุกคน เอาขาไปจ้ะได้แต่ขาทุกคน ดอกแมงกินหมดแล้วดอกใหญ่มากค่ะ ดูอะ โอ้ดอกก็สวยนะเนี่ย เอาเชื้อไว้ที่ป่า เชื้องาม งามจ้า โอ้โห ป่านี้ชื้นอยู่ค่ะ ดูมอส สวยมากค่ะ โอ้โห โอ้ย โห เป็นกอเลยค่ะทุกคน พอเจอก็ เจอเป็นกอค่ะ โอ้โห เดี๋ยวกลับไปเก็บใหม่ค่ะ ดอกเล็ก เต็มฝ่ามือจ้ะ โอ้ ร่วงเบิด โอ้ค่ะทุกคน ดู โอ้โห อะไรจะแห้งขนาดนั้น นี่ค่ะ แห้งมาก อันนี้ได้ยินข่าวว่าฝนจะตกเสาร์อาทิตย์นี้ ไม่รู้จะตกจริงหรือเปล่านะคะ เนี่ย แห้งมากเลย แห้งจริง แห้งจริงจัง โอ๊ย แห้งมาก แห้งเกินเหตุเกินผลจ้า โอ้ย นี่เนาะ ถ้าฝนไม่ตกเห็ดก็ไม่เกิด เห็ดผึ้งหวานยังไม่ได้เลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ดู โคนอยู่เกิดโคนสนเนี่ย แห้งหมดเลย โอ้โห จริงๆเลย นู่น แห้งมาก เดี๋ยวไปดูกันค่ะ มีอีกบ่ มีแต่อันเล็กๆเนี่ยนะ นี่นี่นี่เล็กๆนี่ อันเล็กๆ ดูอันนี้ เกือบมองไม่ออกเลยว่าเป็นเห็ด พุ่นนะ สุดจ้ะ ไหนคะ โอ้ย ทางไหนมีเห็ดเยอะบ้างเนาะ ทุกคนเนาะ บอกข่าวหน่อยเด้อ ส่งข่าวหน่อยจ้า ทางนี้ป่าแห้งมากจ้า ทางอาริงซัส ป่าแห้งจ้า เจอดอกสองดอก โอ้ย ข่อยละงึดป่านี่ไหม ป่านี้ยังไม่ออกเท่าไหร่นะคะทุกคน สงสัยนู่นแหละ เขาจะรอตอนนายพรานมาล่าสัตว์อะค่ะ ตอนนี้ทางเข้า เจ๊เห็นเขาทำเขาเรียกอะไรนะ เขาทำอะไรนะที่นั่งสำหรับล่าสัตว์อะค่ะ เห็นแล้วนะคะ เขาก็มาตั้งหลายสถานที่เลยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นหน้าล่าสัตว์เราควรจะเดินหา นายพรานนะคะ แล้วก็ใส่เสื้อสีส้มๆนะจ๊ะ สีแจ๊ดแจ๊ดจืดๆจ๊าดๆนะจ๊ะ สีจืดจ๊าดจ้ะ ไหนดู ไม่มีเลยทุกคนดูเขาตัดป่า ตัดป่าทุกที่ทุกคน ทุกที่เอาได้เลย นอกจากป่าที่เขากำลังปลูกเนาะเขาก็จะตัดแต่งกิ่งอย่างเดียว โอ้โห ไปค่ะทุกคนจ้า เราไปต่อกันค่ะ อ่ะ มา
กลับยังไงพี่เจ
มาเก็บไหมฮะ
ก็ทำความสะอาดเหมือนเดิม
เหรอ
เหรอ
เหรอ จะเอาทั้งฝุ่นไป ขำมาทุกคน เดินไกลมาก นี่ เดินไกลมันป่ามันแห้งเนาะ ป่านี้จริงๆเห็ดจะเยอะมากมากเลยทุกคนนะ เพื่อนที่เคยมาเดินด้วยกันก็พามายืนยันว่าเยอะจริงๆ แต่มางวดนี้มาปีนี้แบบมันแล้งอะ่ะ แต่เดี๋ยวเขาก็คงขึ้นนะคะเขาขึ้นทุกปีแหละ
มีคำว่างวดนี้ด้วยเหรอพี่
งวดนี้งวดหน้า <laughs> มาใหม่ กลับไปใหม่แล้วก็ไปทำงานแล้วค่ะ กลับมาใหม่
ไม่รู้ว่างวดนี้หรืองวดหน้า
<laughs> ยังมีอีกนะทุกคนยังมีหวังนะ ยังมีหวัง มาเดินสี่คน ดูก็สนุกดีแหละทุกคน เดินไปเดินมาหาเห็ดไม่ค่อยเจอเริ่มโฟกัสเรื่องอื่นแล้วค่ะ เอาวิวแล้ว เรามีเสบียงค่ะ เราเดินแป๊บหนึ่งเพราะว่าเรามีแขกเนาะมีอีก YouTube อีกช่องหนึ่งจะมาเยี่ยมเราเนาะใช่ไหมเนี่ยโอ้โหแบบเขาน่าจะออกตอนที่ฝนตกอะ่ะ เดี๋ยวจะได้เห็นว่า ใครมาเยี่ยมเรานะคะทุกคนนี่อุ๊บโอ้ย โอ้โห ลึกมากค่ะ โอ้ย ลึกจังจ้า ดอกนี้มันแห้งเนาะ ขึ้นราด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวให้ดู แบบว่าบางทีเราจะเหลือเอาไว้อะบางทีท่านผู้ชม ไม่เห็นเนาะตอนเราเก็บเนาะ อันกองนี้ไม่เก็บบ่จ้ะ อ๋อ ไม่เอาใช่ไหมเอาอันเล็กเอาไว้ บอกว่าอันเล็กไม่ให้เก็บ <laughs> สาวมุ้ยก็ไม่เก็บนะคะทุกคน นี่ สาวสว่าง ช่อง YouTube สาวสว่างมาเก็บเห็ดน้ำเจด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวพาไปดู เล็กขนาดไหนเขาถึงจะไม่เอา เป็นกอเลยค่ะ ก็เอาไว้ให้เพื่อนอีกคนมาเก็บเขาจะอยู่ใกล้ป่านี้เนาะ ถ้าเพื่อนๆถามว่าอยู่ป่าตรงไหนอยู่ป่าอลิงซัวสค่ะทุกคน ป่า ไม่ได้หวงหรอกค่ะ ป่าเนาะ เก็บเอาโลดค่ะ มาท่านก็ท่านมาว่าท่านก็ว่าท่านหรอกค่ะ หลายคนเก็บ นี่ค่ะ แบบนี้เยอะนะ แต่มันเล็กเกิน ก็เลยไม่เก็บไปนะคะ ทุกคนเนาะ ไปไหนไปไหนแล้วคาราวาน
เราเดินต่อจ้า
นู่นค่ะ ไปนู่นแล้วค่ะนู่น สาวสว่างคนไกลบ้านอยู่นู่นค่ะ โอ้ลืมไปเขาเปลี่ยนชื่อเป็นสาวสว่าง Life in Belgium นะคะทุกคนฝากช่องไว้ด้วยนะคะ ไปจ้านั่นเขานั่งทำอะไรกันทุกคนเขาเจอเห็ดแน่ๆเลยจ้ะ